กับสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของคุณตาเคนค่ะ คุณตาเคนเพิ่นไปเฮ็ดดีเฮ็ดตอนเพิ่นเว้าแม่เจ้าไว้ค่ะ แต่ว่าเพิ่นลืมมือเลี้ยงค่ะ แต่ว่าแม่เจ้าเพิ่นกะได้มาหาหอดเฮือนค่ะ หรือว่าเจ้าที่ให้ที่หน้าเพิ่นเนาะค่ะ มาเข้าความฝันของคุณตาเคนค่ะ เพิ่นเอาปลาให้คุณตาเคนเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่นว่าคุณตาเคนนี่ผิดสัญญาค่ะเฮ็ดแล้วว่าแล้วเว้าแล้วบ่เฮ็ดตามค่ะ คุณตาเคนในความฝันก็อ่อนยอมเพิ่นเนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเอาปลาให้คุณตาเคนค่ะสิเป็นจักตูหรือว่าคุณตาสิให้แนวทางตัวเลขแนวใดค่ะก็ไปฟังเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของคุณตาเคนค่ะ
ค่ะกับสวัสดีค่ะ คุณตาเคนค่ะ
อ่าอ่าหวัดดี
ค่ะกราบสวัสดีค่ะคุณตาเคนค่ะ
อ่า
ค่ะมื้อนี้ก็เลยมาติดตามเรื่องราวความฝันกับคุณตาเคนค่ะ
อืม
คุณตาเคนนี่เพิ่นฝันดีค่ะท่านผู้ชม เพิ่นสิฝันจังใดกะให้คุณตานี่เล่าความฝันให้ท่านผู้ชมทางบ้านของเฮาได้รับชมรับฟังนำกันค่ะ ฝันจังใดค่ะ คุณตา
โอ้ยไปก็ไปใส่เวทยังวะ
ค่ะ
ไปใส่เวทอยู่ห้วยนี่ละว่าก็ไปได้อ่านเว้าอยู่ผู้เดียวนั่นล่ะโอ้ยปู่ย่าเอ้ยว่าว่าขอกินขออยากให้โชคให้มาแหน่ว่าอย่าสิ
ค่ะ
ค่ะ
ตื่นสิท่วงเด้อว่าบอกเพิ่นนะ
ค่ะ
เออมื้อสันวันดีสิมาเลี้ยงหรอกว่าเออได้บ้าได้บนไว้ดีน่ะว่า
ค่ะ
เออว่านี่หลงว่า
ค่ะ
เออ มื้อสันวันดีผู้ข้าสิมาเลี้ยงดอกให้โชคให้มันเด้อว่า
คุณตานี่ไปหวาไปบนอยู่เลาะหวยเลาะห้อง
ค่ะ
เออ แต่งวดก่อนพุ่น
ค่ะ
มันบ่ได้ปลงเพิ่น
อืม
สิไป
เออ
เฮ็ดตอนเฮ็ดหยังจังสิบ่คุณตา
เออ ไป
ก็ไปหวาเพิ่นไว้
ไปใส่ ไปบ้าไว้ว่านี่อันอันเห็นบ่ไม้อันเด่นเขาอันตาอันดีตาจนเข้าโรงพยาบาลน่ะ
อ๋อ ค่ะ
อ่า
ค่ะ ค่ะ
จนได้เข้าโรงพยาบาลน่ะตาไข้ขึ้นข้าวหนึ่งข้าวเดียว
ใครแบบผิดปกติ
อืม
เออ
บ่ฮู้ว่าผิดเพิ่น
ก็บ่ฮู้ว่าผิดเพิ่น
ค่ะ
เออไปไปเฮ็ดก็บ่ได้บอกเพิ่นนะ
ค่ะ
ก็ว่าสิบ่เป็นหยังเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้มาฝัน
ว่านี่
เห็นเพิ่นจังซี่บ่ค่ะ
ว่านี่ใหญ่มาฝัน ฝันว่าเขาถามหา
อ๋อ
ก็ไปเฮ็ดเอิ่มอันแปะหมองเก่าหั่นละหมองเก่าหั่นละ
ค่ะ
ไปถางไปไปถางก็ไผนี่กอหนึ่งนี่กอหนึ่งมันล่มนะ
ค่ะ
ถางทางกลาง เอาเดียไปพร้อมเอาผ้าไปพร้อม
อืม
เออตัวใดมันตัดมันเออก็เอาตัดเอาเดียตัดอยู่ในน้ำพุ่นไม้ตอกมันขวาง
ค่ะ
เฮ็ดอยู่ผู้เดียวสองมือ
อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เออบ้านตัวฟันได้ก็เอาผ้าฟันเทิงๆสองมือเนี่ยล่ะเต็มๆล่ะเฮ็ดที่หั่นก็ก่อนสิเฮ็ดนั่นก็เจ็บลงไม้บอกเพิ่นอยู่ได
ค่ะ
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 บอกแม่เจ้าก่อนจังจังได้เฮ็ดอ่าบ้านนี้เพิ่นมาฝันเกี่ยวฝันว่าเอ้ยบ่เครียดมันอยู่ไสเพิ่นว่า
อืม
ถือมีดตัวยาวคานี่ว่าซั่น
อ๋อ
ค่ะ
ค่ะ
เฮ็ดหยังถามหามันนี่หยังล่ะ โอ้ยสิฟันมันนะเพิ่นว่าเออ
ค่ะ
จะหายมันเพิ่นว่าโอ้ยอย่าเฮ็ดมันท้อเพิ่นว่า มันเฮ็ดอิหยังล่ะผิดจังจังสิฟันมันน่ะเพิ่นเพิ่นก็บอกของเพิ่นน่ะเพิ่นเหมือนมันศูนย์เพิ่น
เพิ่นศูนย์นี่เนาะ
ฮะ
ศูนย์
เออที่ว่าไปมั่งอ่าเฮียนมั่งซ่านเพิ่นรู้จัก
ค่ะ
ตกมาวันนี้คุณตาฝันเกี่ยว
เออบาดนี้มันก็ได้มาบอกให้ฟังบาดนี้บาดนี้ โอ้ยจะไปเฮ็ดมันเถาะแห้งทุกข์ยากปากหมอง อืมน้องผู้ขายละว่าซั่น
อืม
บาดนี้มันก็ได้ใจอ่อนลงก็ทิ่มมีดปึ้งลง
ค่ะ
อืมทุกข์ยากก็เบิดทุกคนบอกทุกข์ยากเบิดแล้วว่าซั่นอย่าปาเก่าเด้อเพิ่นว่า
อ๋อค่ะ
เพิ่นบอกจังซี่
ค่ะ
เพิ่นบอกว่าอย่าปะเก่า
เอองวดนี้อย่าปาเก่าเด้อว่าซั่น
ค่ะ
อืมพากันซื้อเอาเพิ่นว่า
ค่ะ
อ๋อ ค่ะ
เพิ่นว่าจังซี่บาดนี้เก่าหยังล่ะผู้ค้าบอกในติล่ะเพิ่นว่าบาดนี้เพิ่นบ่บอกว่าอันอันบอกแต่อันเก่าตัวเดียว หาใส่เอาติเพิ่นว่า
เพิ่นให้หาใส่เอา
เออ
ค่ะ
ว่าบ่ให้ปลาเก่า
ค่ะ
จังว่า โอ้ว่าบาดนี้เมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ก็ไปขอขอเพิ่นใส่เบ็ดเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
โอ้ยว่าปู่ย่าเอ้ยเอิ้นหาเพิ่นคือเก่านั่นล่ะให้ผู้ค้าโชคมาเด้อมาหากินหาอยากมาใส่เบ็ดใส่ดอกใส่ไส้ก็ให้มาเด้อมันบ่มีเด้ทุกทุกข์ยากเด้จังได๋มาหากินจังซี่ว่า
อืม ค่ะ ค่ะ
ว่ามาฝันว่าฝันว่าเป็นผู้หญิงว่านี่
เป็นผู้เฒ่าบ่ค่ะ
เป็นผู้เฒ่า เป็นผู้เฒ่าว่า โอ้ย ไปยามใดก็อันดีเนาะอันเอิ้นหาแต่หมู่ข่อยเพิ่นว่า
อืม ค่ะ
อืมจักเอิ้นหาเนาะเพิ่นว่า เอิ้นหาตัวว่าบ่มีเงินอ่าโอ้อันบ่บ่มีกินมีอยากเงินทองก็บ่มีว่าจังว่าได้ขอว่า
ค่ะ
ขอเพิ่นเมื่อคืนว่าคันฮู้เลขฮู้เบอร์ก็ไปบอกผู้ขาแหน่ว่า เออ
อืม ค่ะ
คันผู้ขาถูกผู้ขาสิมาเลี้ยงมาเคียว่า
ค่ะ
ผู้ขาสิบ้าบนไว้ก่อนถ้าถ้าบ่ถูกบ่เลี้ยงได้ก็ได้ว่านี่ล่ะมาฝันเกี่ยว
ค่ะ
มามาผู้เดียวเพิ่นผู้เฒ่าผู้หญิง จะให้ดอกจักเจ็ดแปดโตเพิ่นว่าปลา
สิหะสิให้อยู่ดอกปลาจักเจ็ดแปดโต
เออจักเจ็ดแปดโตเพิ่นว่าคันคันบ่มีกินอีหลีเพิ่นว่า
โอ้เจ็ดแปดเนาะ
เออ
กะสิตัวเก่านั่นกับผู้เฒ่าผู้ชายเด้เนาะบอกลูกผู้หญิงคือกัน
ทุกคนผู้ชาย
อืมผู้ชายเพิ่นว่าอย่าปลาเก่า
ทุกคน เออบ้านเพิ่นเฒ่าผู้หญิงนี่ว่าคันบ่มีกินมีอยากอีหลีสิให้ดอกจักเจ็ดแปดโต
เอาปลาให้บ่
พอได้ไปกินเพิ่นว่า
ค่ะ
อ๋อค่ะ
เออให้แน่ก็เลยว่า นี่ล่ะก็เลยให้เมียครับบาดนี้แม่ยายนี่ก็เลยเอิ้นโกโกเขามาตัดผมลูกแม่ลูกแม่
ค่ะ เพราะว่า
ก็มานั่งท่าอยู่นี่เว้ย
คุณตาเคนก็เป็นช่างตัดผมในหมู่บ้าน
อืม
เออเออ
เนาะค่ะ
ค่ะก็ผู้ใดอยากตัดผมก็เข้ามาหาพ่อใหญ่เคนเนาะค่ะ
นี่ล่ะ
อยู่ต้องเป็นตกบ้านนี่เนาะ
อา
ค่ะ
อา
ค่ะ
แต่ว่าคุณตานี่สิตีเป็นตัวเลขตัวใดบัด
โยก็สิว่าเก้าเจ็ดแปดไปซั่นตั่วเพิ่นแนวว่าสิให้อยู่ดอกเจ็ดแปด
เออค่ะก็สิ 978
เพิ่
ตัว
เนาะเพราะว่าเพิ่นบอกเนาะ
นเพิ่นเพิ่นว่าบ่ให้ปลาเก่าเนาะ
เออ
ค่ะ
เก้าเจ็ดแปด
เก้าเจ็ดแปดนี่
ค่ะ
ค่ะ
ก็ผู้เฒ่าคือเก่าสุก่อนเฒ่าผู้ชาย
ค่ะ
ค่ะ
บัดนี้เฒ่าผู้หญิง
ค่ะ
เฒ่าผู้หญิงก็สิก็สิเกี่ยวกับเก่าคือเก่าตั่ว
ค่ะเก้าเจ็ดแปดเพราะว่าเป็นเจ้าที่เพิ่นคือสิเหียนเนาะคุณตา
เนี่ย เออแนวว่า แนวว่าผู้ขาว่าขอใส่หลอบใส่เอ่อใส่ใส่อีหลงใส่เบ็ดเออมาหาปลาว่าให้อ่าขอกินขออยากแหน่ว่าซั่นนะ
ค่ะ
ค่ะ
เออ เงินค้ำแฮงบ่มีซื้อกินก็เลยว่านะ
ค่ะ
อืมจักเลขจักเวอร์ก็ไปบอกผู้ขาแหน่ก็เลยบอกไปนะ
ค่ะ
อืมคันบอกถึงผู้ขาสิมาเลี้ยงว่าเว้า
ในความฝัน
นั่งนั่งเว้าอยู่ผู้เดียวได้
ในความฝันนั่นบ่ค่ะคุณตา
บ่นะนั่งเว้า
นั่งจมยังเว้น
โอ้ค่ะ
นั่งจมอยู่หม้องใส่อิหยังน่ะ
นั่งนั่งจม
เออ
ตกแรงมากก็มาฝัน
อืม
ก็ก็มาแต่พู้นล่ะก็จั่งได้มานอนบาดนี้
มานอนฝัน
ฝันขึ้นเลยคุณตา
คืนนี้ยังว่า
คืนวันพระพอดีเนาะ
อา
แม่น
แต่ว่าที่แห้งบ่
ฮะ
ที่เจ้าที่เพิ่นแห้งบ่
โอ้แห้งแหแห้งเติบอยู่ถ้าว่าถ้าเลยท่านเบิ่งก็นอนบ่ได้แล้วข้อยไปนอนอยู่แถวนั้นก็ได้
อ๋อค่ะ
ค่ะ
เออเห็นบ่ออกบนไปนอน
ค่ะ
มันจนได้ไปเลี้ยงมันจั่งได้นอน
อืม
ค่ะ ไปเลี้ยงจังนอนได้อยู่ได้
เออ ไปถางกอไผ่เพิ่น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไปถางออกแปดเติดๆบ่มีเรือนมีซานบ่จั่งมาถางเอ่อ
เพิ่นก็ให้ในความฝันเนาะ
เออจั่งมานอนอยู่นี่ว่าซั่น
อืม ค่ะ
ค่ะ
<laughs> หลายเติบอยู่เดะเนาะ
ค่ะ ค่ะ เรื่องราวความฝันของคุณตามีหยังเพิ่มเติมบ่ค่ะ
นี่ก็ส่ำนี้ล่ะอ่า
ค่ะเลขของคุณตา
นี่ก็พอได้ ยายเรือนก็ปลุกบาดปลุกมาตัดผมให้เขา
ค่ะ
เลขของคุณตาก็ให้ตัดให้หมุนเอาอยู่ในนี้เนาะค่ะ
ให้เมียเลยบัด เออๆ
เก้าเจ็ดแปดเนาะค่ะ
ก็อะ
คุณตา
เออ
อายุคุณตาเอาเขานำบ่ อายุคุณตาตัวใดเนาะ
อายุก็หกสิบหก
ย่างเข้า67บ่ค่ะ
เออเออสิเข้าหกหกหกสิบเจ็ดปีใหม่นี่ล่ะ
ค่ะ ค่ะ
เออหกเจ็ดนี่ล่ะ
66เนาะ
เออ ปีใหม่นี่ล่ะ
66ย่างเข้า67
เพิ่นว่าเพิ่นว่าจมบ่จักล่ะจังว่าเพิ่นบอกเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณ
อืม
ว่าให้เพิ่นนำมาบอกได้
แนว
ค่ะ
ค่ะ
คันฮู้ไปบอกผู้ขาแหน่ว่า
เพิ่นก็นำมาอีดีเนาะ
เออ
ค่ะ ขอบคุณแนวทางความฝัน
อืม
แนวทางตัวเลขให้ท่านผู้ชมทางบ้านเฮาเอาไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ
อา
ขอบคุณค่ะ
อ้าว
คุณตาเคนค่ะ
อาหวัดดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
มาสรุปตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ ตัวเลขของคุณตาเคนค่ะเก้าเจ็ดแปดเนาะค่ะเก้าเจ็ดแปดคุณตาเคนเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าเจ้าที่อยู่หัวอยู่ห้องเนาะค่ะ ให้ปลาเจ็ดแปดตูค่ะ คุณตาเคนตีเจ็ดแปดผู้เฒ่า คุณตาเคนเอาเก้าเข่าเนาะค่ะเก้าเจ็ดแปดค่ะ อายุของคุณตาเคนค่ะหกสิบหกย่างเข้าหกสิบเจ็ดปีเนาะค่ะ วันที่หนึ่งธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์ เพื่อสีบ่พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกะมีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกมันมันลำลำเรื่อยเรื่อยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของคุณตาเคนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ